สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเซลล์ปุ๋ยสาระดีๆจากเซลล์ปุ๋ยอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเซลล์ปุ๋ยจะมาแนะนำในส่วนที่ลูกค้าหลายๆท่านที่ยังไม่ทราบนะคะ หรือว่าที่ออกรถไปแล้วนะคะ จะมีโตโยต้ารีโวแล้วก็ฟอร์จูเนอร์นะคะ เกี่ยวกับระบบ central lock นะคะที่ตั้งค่ามาจากโรงงาน และเราจะปลดค่าจาก โรงงานยังไงนะคะ ติดตามเลยค่ะ เข้ามาดูเลยค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นนะคะขึ้นมาบนรถนะคะ ให้กดล็อกก่อนนะคะ ทั้ง 4 บาน นะคะ วิธีปลดล็อกจากค่าโรงงานนะคะ แล้วก็กดสวิตช์ นะคะ 1 2 ครั้งตามด้วยปลดล็อกนะคะ นับไป 5 ครั้งนะคะ 5 วิเนาะ1 2 3 4 5 นะคะ โอเค เห็นไหมคะปลดล็อกแล้วนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาทดสอบนะคะ ล็อกดูว่าประตูทั้ง 4 บาน เราปลดล็อกค่าจากโรงงานหรือยังนะคะ ลองดูนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนั้นก็เปิด เปิดทั้ง 4 บานเลย ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สาระดีๆนะคะ ที่ลูกค้าบางท่านที่อาจจะยังไม่ทราบนะคะ วิธีปลดล็อกค่าจากโรงงานนะคะ อย่างที่เซลล์ปุ๋ยได้แนะนำวิธีการทำไปนะคะ คลิปหน้านะคะมาพบกับเซลล์ปุ๋ยนะคะ ว่าจะเป็นสาระดีๆอะไรบ้างนะคะกดติดตามนะคะ YouTube ของเซลล์ปุ๋ยนะคะ แล้วก็ ที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ สวัสดีค่ะ